ไม่แต่เราก็คุณพิธาอาจจะไม่คาดคิดว่าจะรุนแรงขนาดนี้
คาดคิดครับ
ว่ากระแสต่อต้านจากสมาชิกวุฒิสภาเนี่ย
<laughs> ได้ อ๋อครับก็ไม่ได้เกินความคาดหมายแล้วก็ได้พูดคุยกัน ผิดคาดตรงที่ว่าจริงๆแล้วมันมีอะไรที่เราทำร่วมกันได้เยอะกว่าที่คิดเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้ค่อยได้
อืม
พูดคุยกันเท่าไหร่
เออ
ครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีเรื่องที่เราเห็นร่วมกันเนี่ยเยอะกว่าที่เราเห็นต่างกัน
เออ
แล้วท่านเห็นต่างอะไรท่านถามมาก็อย่างที่พี่ยุทธถามได้เลย
เออ
3-4 ข้อมีแบ่งแยกดินแดนไหมมีฐานทัพลับที่เชียงใหม่ไหม
เออ
ท่านทูตสหรัฐก็ออกมาพูดแล้วว่ามันไม่ได้เป็นความจริงเขาเป็นกลางทางการเมือง
อืม ฮะ
หรือว่าแม้กระทั่ง ท่าทีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ก็ได้อธิบายต่อเขาเหมือนอย่างที่อธิบายกับพี่ยุทธไปเมื่อกี้ก็ดูเบาลงนะก็เราเข้าใจกันมากขึ้นแล้วก็พูดคุยกันในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับทั้งสองฝ่ายมากขึ้นแต่ว่า
อืม เออ อืม อืม
สิ่งที่เห็นว่ามีความพยายามที่จะสกัดกั้นผมทุกวิถีทาง ที่เคยคาดคิดไว้เนี่ยเริ่มที่จะมีการตะลุมบอลกันเนี่ยใน 48 ชั่วโมงที่ผ่านมา
ใช่
ครับ
ตะลุมบอลหนักเลย
ใช่ครับ
อย่างสวท่านหนึ่งอันนี้มาจากไลน์กลุ่ม
ครับ
ค่ะ
แล้วยืนยันว่าจริงแน่
ยืนยันแล้วใช่ไหมครับมีคนยืนยันผมอ่านของพี่ยุทธเมื่อเช้านี้เหมือน
ๆมีคน
ส
กัน
ไม่ใช่ยืนยันข้อมูลหมายถึงยืนยันว่ามีการส่งข้อความนี้เข้าไปจากสวคน
วเสรี
อ๋อ
หนึ่งจริง
ค่ะ
อ๋อครับ
ว่าตัวสวท่านนี้เนี่ยโดน
ว่าไงครับ ครับ
ตั้งแต่เรื่องเสนอซื้อกล้วย
ใช่
ครับ
แจกกล้วย
ให้กล้วย
ครับ
แล้วก็เสนอตำแหน่งหลังจากที่ครบวาระสวไปแล้วรวมไปถึงถูกด้อยค่าถูกดูหมิ่นถูกละเมิดสิทธิ์
อืม
แล้วก็ยังอะไรนะ
ค่ะ
ใช้คำจะเรียกว่าอะไรล่ะเนี่ยนี่ผมพยายามจะดูคือ
อืม
ดูเดือดอะ
อืมเพราะฉะนั้น
ว่าทำไมสวเราก็อยู่อีกแค่ปีเดียวทำไมถึงมาทำกันอย่างนี้
ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นผมก็ถึงได้ปราศัยหลายๆ ครั้งเนี่ยว่าต้อง อย่าเหมารวมวุฒิสภาอันที่หนึ่งอันที่สองเนี่ยต้องแสดงความชื่นชม
อืม อืม
แล้วก็ขอบคุณในความกล้าหาญของเขา
อืม
นะครับว่ามีทั้งพระเดชพระคุณ
อืม
อืม
มีทั้งพระเดชก็คือว่ามีทั้งการล่อ ให้กล้วยให้
อืม
อามิสสินจ้าง
อืม
ให้ตำแหน่งก็มี
อืม
ได้ข่าวมาว่ามีการขู่ มีการ
คุณชัยธวัฒน์บอกมีแบล็กเมลด้วย
มีแบล็กเมลนะครับมีเท่าที่ได้ยินมาคือบอกว่าบัญชีทรัพย์สินระวังไว้ให้ดีนะหลังลงจากวุฒิสภาอย่างนี้
อืม
เอา
นะ
คดีอะสิ
อะไรหลายๆอย่างเนี่ยเพราะฉะนั้นมีทั้งพระเดชพระคุณ
เอาคดีมาขู่ก็มี
กับพวกเขาแต่ยังมีวุฒิสภาจำนวนมาก ที่ยังกล้าหาญ
อืม
และออกกับประชาชนว่าเขาก็เป็นนักการเมืองของประชาชนเหมือนกัน
อืม
ไม่ใช่เป็นหน้าที่ของเขาที่จะต้องมาตัดสินเรื่องคดีอะไรก็แล้วแต่
อืม
ไม่ใช่เป็นหน้าที่ของเขาที่จะต้องมาตัดสินนโยบายอะไรก็แล้วแต่
อืม
แต่ในเมื่อประชาชนเสียงข้างมากเลือกมาแล้วเขาคือวุฒิสภาที่อยู่ข้างประชาชน
อืม อืม
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่วุฒิสภาต้องใช้ความกล้าหาญอย่างหนัก พวกท่านก็เป็นปัจเจกชน นะครับที่มีประสบการณ์ในการทำงานท่านอาจจะเป็นอดีตข้าราชการท่านอาจจะเป็นอดีตที่อยู่ใน กองทัพมาก่อนใช่ไหมครับท่านก็มีความคิดความอ่านของตัวเองแล้วก็มีหลักการของตัวเองเช่นเดียวกันแล้วผมก็ต้องเคารพแล้วก็ชื่นชมว่าต้องใช้ความกล้าหาญและความอดทนมากอย่างที่เห็นในไลน์
อืม ต้องใช้ความกล้าหาญมากๆ อืม
แชทหลุดอันนี้ที่ยืนยันแล้วว่ามีจริงอยู่ในไลน์กลุ่มสวอย่างที่คุณสรยุทธได้พูดขึ้นมาแต่ว่าเขาก็ยังยืนยันว่ายังจะโหวตตามมติเสียงข้างมากซึ่งไม่มีชื่อพิธาอยู่ในนั้นเลยนะครับเท่าที่ผมฟัง
อ่า
ไม่มีชื่อพรรคก้าวไกลอยู่ในนั้นเลยนะครับ
อืม
มีแต่คำว่าประชาชน มีแต่คำว่าเสียงข้างมาก และเมื่อระบบมันเป็นอย่างนั้นเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ย พอระบบไปปุ๊บเนี่ยถึงแม้ว่าวันนั้นนะครับผมเป็นนายกท่านก็ยังตรวจสอบผมได้สื่อมวลชนก็ยังตรวจสอบผมได้ อีก 3-4 ปีถ้าผมทำไม่ได้อย่างที่ผมพูดท่านก็มีสิทธิ์ที่จะโหวตผมออกจากตำแหน่งได้
อืม
ระบบมันเป็นอย่างนั้นแล้วก็จะมีคนที่ดีที่ท่านเห็นว่าดีกว่าขึ้นมาแทนผมก็ต้องยอมแพ้แล้วก็ส่งมอบสิ่งที่ผมยังทำไม่สำเร็จให้เขาอย่างดีที่สุดเพราะเราเอาประชาชนมาเป็นที่ตั้ง
อืม
เพราะว่าเราเอาระบบมาเป็นที่ตั้งไงแต่ถ้าเกิดคุณบอกว่าไม่ใช่ผมหมั่นไส้ อย่างที่พี่ยุทธถามผม
สมมติผมสมมติ
สมมติครับสมมติว่าหมั่นไส้ไม่ชอบพิธาอย่างคุณไม่ชอบพิธาอย่างนี้
สนามเด็กเล่น
นี่คือสนามเด็กเล่นซึ่งจริงๆแล้วผม42เป็นฉันทามติระหว่างคนที่ คนรุ่นใหญ่กับคนรุ่นใหม่ได้พอดี ถ้าสสอายุน้อยที่สุด25ผม42ใช่ไหมครับน้องๆที่เพิ่งจบมหาวิทยาลัยเข้ามหาวิทยาลัย18ผม42เขาก็เรียกผมลุงกันทั้งนั้น
อืม อืม
<laughs> เรียกผมลุงผมก็ไม่ได้เด็กครับแต่ว่ามันเป็นวัย
คือถ้าเป็นนายกก็จะไม่ใช่นายกที่เด็กที่สุดในประเทศไทยเคยมีเด็กกว่านี้
ไม่ใช่เลยที่ประเทศไทยถูกต้องครับแล้วก็จะเป็นคนที่เป็นอยู่วัยกลางคนที่สามารถเป็นสะพานเชื่อมระหว่างคนรุ่นใหม่กับคนรุ่นใหญ่ได้ด้วยซ้ำไป
อืม อืมอืม
แต่ว่าอย่างที่บอกมันไม่ใช่ มันคือการใช้เป็นระบบหลักการเสียงข้างมากเหมือนอย่างที่เขาบอกว่าก็ปี 62พลเอกประยุทธ์รวมเสียงในสภาล่างได้เกินครึ่งก็โหวตตามนั้น
อืม
ปีนี้พิธาหรือนายกนายขอ สามารถที่จะรวมได้312 เสียงก็ต้องโหวตตามนั้นเช่นเดียวกัน
อืม ครับ
แค่นั้นเลย ผมก็คิดว่าโอ้โหต้องใช้ความกล้าหาญขนาดไหนเพราะว่ามันทั้งมีทั้ง ความกดดันลงมารวมถึงมีการจูงใจด้วยกล้วยจูงใจด้วยตำแหน่ง
แล้วก็มีเรื่องคดีความ
แล้วก็มีเรื่องคดีความมากดดันอีกแต่ท่านก็ยังยืนยันกันมากมาย ว่าไม่ก็คือระบบก็คือระบบมติก็คือประชาชน
อืม
อันนี้คือสิ่งที่ต้องยืนยันในหลักการนะครับ
48 ชั่วโมงนี่มาเต็มไปหมดเลย